Off I am floor, and I'll tell myself it's fine to be alone,
มากับเพื่อนมันนะ
just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking.
แตก
Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking.
โอ้ย เฮีย
Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers.
โอ้ยข้างหน้ามี ตายหนึ่ง
Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
ตายสอง
Get me out of now.
ตายสาม
To where we started out.
ตาย
Get me out of now.
ตาย
To where we started out.
ตาย
La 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 la, oh, oh.
ตายหนึ่ง
Get me out of broken hearts and starting fights,
ตายสอง โอ้ย
น้องตายแล้วเหรอ
turning truth to lies.
โอ้ยแตก
ไหวปะเนี่ย
สวัสดีครับคุณดูผมเลวัดสุดนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ warz BREAKOUTZ นะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้เหมือนจะเป็นแนวเกาะเหล็กนะคนดูดูจาก stream stream ที่สตรีมเมอร์เขามา stream กันนะเดี๋ยวผมจะให้ดูโปรโมชั่นก่อนนะครับผมเติมห้าสิบได้รับกล่องสุ่มห้าสิบใหม่ห้ากล่องนะส่วนเติมหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้ชื่อสีเติมห้าร้อยจะได้ชื่อสี อาร์ จี บี เติมสามร้อยจะได้รับตัวละครสามร้อยไมล์เติมพันหนึ่งจะได้รับตัวละครพันนะตัวนี้ซ่อนเซตด้วยนะครับผมวิ่งไวสิบแปดนะตัวสามร้อยวิ่งไวสิบห้านะครับผมประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเติมพันด้วยจะได้รับยศดาวถาวรดูดไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิดไวขึ้นเจ็ดวินะครับผมอันนี้คือกล่องกล่องห้าสิบใช่ไหมอ่ะของในกล่องก็จะเป็นนี้ตามนี้เลยมาดูสไนต่างๆมีเกาะไอรอนมงไอรอนแมนเนี่ยไอรอนแมนเขาเรียกไอรอนแมนป่าวะน่าจะใช่มั้งประมาณนี้ได้คนดูโหมีระดับปกติปกติปกติหมดเลยอะประมาณนี้คนดูแล้วก็มีเซตอะไรนะกระเป๋าต้องซื้อในร้านค้าเท่านั้นเมื่อใส่หัวตัวเป๋าวิ่งไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด damage ลงลดลด damage ปืนกลลง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อรางวัลเติมเงินสะสมก็คือถ้าเติมพันบาทจะได้รับเซตนี้ไปด้วยนะเซตเนี้ยแล้วถ้าเติมพันห้าจะได้รับได้รับก็คือพื้นหลังใช่ไหมอ่ะพื้นหลังชื่อนะคนดูถ้าเติมสองพันได้รับปืนนี้ปืนนี้นะปืนนี้อะไรคนดูเดี๋ยวเลยจะให้ดูนะมันนึงนะกล้องกล้องมันไม่เห็นนะผมนี่ อ่านี้นะครับผมสำหรับ BREAKOUTZ นะใครอยากตามเลมาเล่นนะครับผมลิงก์กลุ่มใต้คอมเมนต์นะครับผมผมมาดูกันว่าแอดมินเขา add อะไรให้เลบ้างนะคอนโด แอดมินเขา add กล่องห้าสิบให้เลด้วยนะยี่ยี่สามสิบกล่องนะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพร้อมยิงใช่ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมมา เปิดเลยกล่องห้าสิบใหม่ โอ้ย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  ผมก็ไม่รู้นะอันไหนดีบ้างอันไหนดีไม่ดีคุณดูก็ดูเอานะ เปิดมันมือจัดอะเปิดมันมือจัดอะคนดูอันไหนดีบ้างดูเอานะ อันนี้เมื่อใส่ครบ หัวตัวปืนเป่าวิ่งไว ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าจะดีอะอันนี้คือ มันก็เหมือนกันหมดเลยนี่หว่าผมไม่แน่ใจว่าเซตไหนดีบ้างนะครับผม มาดูความถึกเซตยังไงอะ damage มีบอกไหม damage ก็ไม่มีบอกนะเซตมันก็น่าจะคล้ายๆกันหมดแหละคนดู เซตมันก็น่าจะคล้ายๆกันหมดอะ <coughs> ไม่ไม่มีอะไรต่าง ต่างกันมากนะ แนวนี้ก็จะน่าจะเป็นแนวแต่งง่ายละ แล้วก็ต่อมาเลยกล่องอันสีฟ้ากล่องสุ่ม snipe หาได้จากการ map หาได้จาก map ฟาร์มและกิจกรรมต่างๆก็คือกล่องสุ่ม snipe นั่นเองนะ โอ้ยโอ้ย เท่ดีนะ มาครับผมอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งยี่สิบกล่องอันนี้คือกล่องอะไรไม่แน่ใจ อันนี้ หาได้จากการฟาร์มบอสที่ map ฟาร์มหรือว่าซื้อที่ร้านค้าอ่า ไหนวะมีมีปะ อันนี้คือกระเป๋าต่างๆใช่ไหมที่ที่เพื่อถ้าใส่ครบ ใส่ครบจะวิ่งไวห้าแล้วก็ลด damage ก่อนห้านะ ตามเซตนั้นๆนะอ่าประมาณนี้ มาเดี๋ยวผมเปิดเลย ปึ๊บ ประมาณนี้นะคุณโด <coughs> ก็เป็นเซต เซตฟาร์มนะ ถ้าใส่ครบเซตก็จะวิ่งไว วิ่งไวบวก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมไปหาหนัว พี วี พี สักหน่อยดีกว่านะครับคุณดูอ๋อนี่ไงความถึกเซตนี่ไง ถึกห้าเก้าหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยสามเซตเนี้ยถึกห้าเก้าหมดเลยตัวก็ถึกห้าเก้าเฮ้ยมีหกห้า ตัวถึกหกห้าหัวถึกห้าเก้านะอ๋อส่วนเซตไอเซตฟาร์ม ไอเซตเนี่ยเซตคริสต์มาสเมื่อกี้ที่ผมเปิดกล่องคริสต์มาสเนี่ยถึกห้าห้านะ ส่วนปืนก็ damage ตามนี้เลย มีปืนเนี่ย damage ร้อยยี่สิบ อ๋อนี่ damage สามเอ็ดอันนี้ damage ยี่สิบแปดอ๋อประมาณนี้นะไปครับคนดูเดี๋ยวเราอันนี้คือกล่องพร้อมยิงเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าไป มา เมื่อกี้เซิร์ฟหน่วงนะคนดูแม่งเซตเติมเลยแตกเลยอะไอ้เชี่ย มาโดน warp ยิงอะแบบฟูดเดียวตายห่าเลยอะมา ขออนุญาตเอาใหม่ขออนุญาตเอาใหม่ ตาย ไปไหนหมดแล้ววะ ตายสอง หมดยัง โอ้โหเฮียเอาโดนหน้าโดนหลังเลยโอ้ย แม่งเอามามาครับสนุกดีนะแนวนี้ มีกล่องพร้อมยิงให้เล่นเนี่ย มันมันไม่ต้องเสียเวลามานั่งจัดของอะไอ้เหี้ย เมื่อกี้โอ้โหปิงเป็นสิบนาทีเอาโดที่เราแล้วกัน
ทีนี้มีเซิร์ฟมือหนึ่งไหมพี่
น่าจะมีหรือเปล่า
มีไง มีไหม
มีไหมอะ
เขาก็บอกว่ามี ถามว่ามีไหมโอ้
บาฟเขานัวกันบ้านหลังนี้นะเลยก็จะไปเข้าไปนัวต่อนะ นัวเลยนัวเลย ไปไหนหมดแล้ววะ ตาย หมดคนหมด เซตอะไรบ้างวะเนี่ยเก็บเซตอะไรได้บ้างวะเนี่ย เซตอะไรเก็บได้บ้างวะเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคุณโด เฮ้ย ตาย
ฮันนี่มันแรงเหรอวะทำไมชอบเล่นกันวะ
ปืนที่ผมเล่นฮันนี่หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะ
หาตี้ครับหาตี้หาตี้หาตี้
ไม่ตายวะ โอ้ยโดนแล้วเนี่ยโดนหน้าโดนหลังแล้วโอ้ย โอ้โหเย้ยไม่ไหววะได้แค่นี้เองวะคอนโด สนุกดีสนุกดี อยากเล่นเซตเติมวะ เอาเอาทำไมไม่เกิดที่กูอะเอา เอาทำไมไม่เกิดที่เลอะ คืออะไรวะเนี่ย
รับตี้น้องชายรับตี้พี่น้องชาย
เอา บั๊กเฉยเลยอะ เซิร์ฟมันหน่วงอะแอดมินแก้แก้กลับมาแล้วละมา ตาย เซิร์ฟมันหน่วงแอดมินแก้กลับมาได้แล้วนะคอนโด มันมีคนน่าจะยิงเซิร์ฟบ้างเปล่าไม่รู้ โดนหน้าหรือกูโดนหน้าหรือโดนหลังวะกูโดนตรงไหนวะ ไอ้ห่า กูโดนตรงไหนวะกูโดน สีแง่แก่สีแง่แก่ มีมีคนเดินมีคนเดินอยู่ข้างหน้าเลยรอรอรอหนึ่ง นะว่าหนึ่งสอง เชี่ยนึกว่าไม่ตาย มันยิงนัวกันจังวะ นัวกันเกินบางที นัวกันเกินบางที เฮ้ย ยิงกูแล้วคิดว่ามึงกูจะปล่อยชีวิตมึงเหรอ ไปดีกว่า มึงคิดว่ามึงยิงกูแล้วกูจะปล่อยชีวิตมึงเหรอไอ้สัตว์ฮะ ไป แม่งยิงกูแล้วกูจะไว้ชีวิตมึงเหรอ ไปถอยก่อนถอยก่อน หืมยิงไม่โดนเชี่ย ยิงไม่โดนกับตาย หืม ไปครับมาโด ยิงไม่โดนนะเกือบตายแล้วมั้งล่ะ เฮ้ยมีคนมีคนเดินมาอยู่ข้างล่าง ไปไปไป เสียงมันอยู่แถวๆนี้แหละ เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีดแล้วไหมล่ะ เรียกว่ารอดักคิวฟรีดีกว่ารอดักคิวฟรีดีกว่าไม่ต้องไปไหน รอดักคิวฟรี อันนี้อันนี้มีสายมีสายเดี๋ยวเอ้ย เอาไงดีวะ ชิ้นนี้ก็น่าโดน เดี๋ยวพวกหน้าโดนทั้งนั้นเลยอ่ะ ไม่ตายเชี่ย กดแล้วกดอีกแต่ไม่ตาย ไปไหนหมดแล้ววะ ในบ้านหลังนี้แน่เลย อุ้ยตั้งโลไม่ติดเอาเชี่ยตั้งโลไม่ติดโอ้โหเชี่ยโดนเลย แม่ง มันขึ้นมาไม่สู้ไม่เสียงเลยวะเชี่ย แบบนี้แม่งแก้ละเงี้ยแก้เลยเงี้ยแก้เลย ซุ่มเดินแม่งไม่ซุ่มให้เสียงแม่งกะจะเดินก็เดิน ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตขึ้นทางลัดทางลัดขึ้นทางลัด ขึ้นทางลัดเงี้ยโอ้ย นี่ยิงว่ะ ไปไหนแล้ววะ แม่ง
พี่ให้ต่อ
นี่ไง ข้างหน้ามีคน ไปไหนน้องไปไหน ไปไหนแล้ววะ แม่งว่าจะมาดักซะหน่อยแม่งหายไปไหนแล้ววะ ว่าวิ่งไวจัดเลยเนาะ เขามาเล่นไววิ่งไวจัดเลย แม่งไปไหนของมันแล้ววะเนี่ย แม่งไปไหนของมันแล้ววิ่งไวจัดเลยเนาะ ชื่อตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ หายไวชิบหายเลย มันมากับเพื่อนมันนะแต่เพื่อนมันตายแล้ว ตัวเองไปไหนก็ไม่รู้อ๋อนี่ไง แตก โอ้ยเฮียเกือบตาย เกือบตายแล้วไหมล่ะ เกือบตายแล้วไหมล่ะ อุ้ย โดนจะไหนยิงอีกวะเนี่ย บ้านไหนยิงวะ บ้านไหนยิงเลวะ ร้ายกาจนังนาร้ายกาจนังนา <laughs> โดนกูโดนกู อันนี้นี่นี่นี่น่าโดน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  นี่วิ่งมาแล้วเอ้ยเหมือนข้างล่างมีอีกนะ กำลังขึ้นมาป่ะ กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมานี่ไง
โอ้ยเรียกตัวนี่เนี่ย
ตาย ตาย <laughs> โอ้ย สนุกดีนะคอนโด อืม มามามา เขาเรียกว่าบ้านอาถรรพ์เอ้ย ทำไมเสียงมันใกล้อย่างวะ เสียงมันอยู่ไหนแถวๆนี้ล่ะมีปะ มีป้ามีป้าเสียงแถวๆนี้มีป้ามีป้า เสียงอยู่ไหนวะ รถปูแม็กอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
โอ้มันเล่นกันไกลยังอ่ะ ขอคิวได้ไหมขอคิวโอ
วัดได้ถ้าใจถึง
เชโดวัดได้เข้าใจถึง ของจริงจานโอ้ยโหรถ รถได้รถได้ถ้าใจถึงของจริงจานนะเฮีย วัดได้ถ้าใจถึงไหมล่ะไปไหนหมดแล้ววะ เอ้ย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 มีบุรุษมิรนามกำลังวิ่งมาติ๊กต๊อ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 กตอยต๊อกตอยต๊อกตอย เลยเอ้ยมันมันขึ้นข้างมันขึ้นข้างหรือมันขึ้นข้างหน้าก็มันยืนนิ่ง มันยืนนิ่งอ่ะยืนนิ่งทำไมแล้ว
เข้าเข้าหลังเข้า
โอ้มันไปเล่นกันไกลจังวะมันโด มันเล่นกันไกลจังวะ มันเล่นกันไกลจังวะ นี่ไงข้างหน้าบ้านหนึ่งตัวรอรอทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น
เก็บวาก่อน
ผมไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายอุ๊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 ย เกินไปหรือเปล่าเฮีย เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า อุ้ย ขออนุญาตขออนุญาตอ้อมอะไรเงี้ยขออนุญาตอ้อมเลย ขออนุญาตอ้อมอะไรเงี้ย หมดแล้วอะคน ไปไหนหมดแล้ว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 เราไปไหนหมดแล้ว บ้านนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ มีสไนขายหรือเปล่าคนดู แม่ง มีสไนขายก็ไม่ดีนะคนดูไม่มีสไนขายวะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอาไว้แลกห้ามกดใช้อันนี้คือเอาไว้แลกห้ามกดใช้อ๋อ ก็คือปึกละแสนดอลใช่ไหมเอาไว้ขายประมาณนี้นะครับผม ส่วนอันนี้เอ็มเอ็มเอ็มไม่แอดจีซีให้เลยดิ นี่ก็จะเป็นของของพร้อมยิงมั้งเออใช่ไหมกล่องพร้อมยิงอะไรประมาณนั้นฮะ ขายในรูปแบบดอลลาร์ หมดแล้วมั้งบ้านนี้ ก็บ้านนี้หมดแล้วเดี๋ยวเดิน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 
ทำไมวะไอ้เหี้ย
โอ้มันนวลจัดเลยตรงนั้นอ่ะ โอ้มันนวลจัดเลย มันนัวเกินไปหรือเปล่าวะ เดินเล่นหน่อยดีกว่าน้อง มันนัวเกินไปเฮียมันนัวเกินไปเฮีย เดี๋ยวยิงกันยิงกันไม่หยุดเลยคอนโด เราไม่อยาก ไม่อยากออกนอกเมืองได้แต่โดนลุมตาย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวเล่นสไนด์บนบนเนาะมีก้นเล่นกลอีกต่างหาก โอ้ยมีตัวตกมานะ นี่ไง ตาย ตายเดินเดินชิวๆเดินยิงยิงชิวๆอือหือ หมดยังหมดยัง หมดยังวะ หมดยังหมดยังเนี่ยเออ เฮ้ยสัญญาณว่าข้างหน้ามีคน ทำไมคนเพิ่งตายวะนี่ไง ตาย เดินงัดอะเดินงัดอะเขาเรียกว่าเดินงัดเข้าใจปะ เดินงัดชิวๆอะ เฮ้ยเหมือนมีคนมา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 หาเลยแล้วมีคนมาหาเลยแล้ว แอบก่อน เฮ้ย ตายหนึ่ง ตายสอง หมดยังอะ
ไอ้โง่ไอ้แพนด้าไอ้โง่กระจอก
โอ้ย เฮ้ยข้างหน้ามันข้างหน้ามีคนบอกกันหนึ่งอัตรา
อ๋อไอ้เหี้ยกูเพิ่งเข้ามามึงเรียนอะไรเนี่ยเฮ้ย
รออะไรครับขออนุญาตขออนุญาตต่อยขอบ
แม่ง
แคนอย่างกากเลยควาย
กากพ่อ
ไอ้เหี้ยแคนมึงไม่ได้เก่งสักตัวเลย
มันยิงกันตรงไหนวะ
โอ้ยกูเห็นสู้กูไม่สักโตไอ้เหี้ย แบบมึงมึงตั้งโลกก็แพ้กูทุกตัว
โอ้ย
กูยิงมึงยิงตายอย่างหมาไอ้เหี้ย
โอ้ยเนี่ยมึงมึงก็ตายอย่างหมามึงก็ตายอย่าง
โอ้ยมีตายยังหมาด้วยเหรอ
ตา
หมาเนี่ยมึงตายไปดิเหี้ยบ่นไม่หยุดไอ้ควาย
โอ้ยตายยังหมาด้วยไงเฮีย
ยิงมึงตายหน้า
เดินเดินต่อเดินเล่นต่อ
ธรณีไหนสัตว์
ไอ้ไอ้ไอ้ใช่ตัวที่ข้ามฝั่งไปบอกว่าที่แม่งยิง
เหี้ย
มันเดินไปไวยังวะเฮีย เดินไวจริงนะ
ควายเหี้ยเล่นอย่างโง่เลย
ยิงอะไรกัน
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นึกว่าจะไม่ตายเชี่ย
ทำไมหนุ่ม ยากกว่าแต่พี่อ่ะ
นะ จะตายแล้วกระจอก
โอ้ย มันมันด่ากันมันมันดูดูหมิ่นดูหมิ่นกัน
โอ้ยหมดแม็กหมดแม็กหมดแม็กดีหมดแม็กดีอ๋ออ๋อ
มันดูหมิ่นกัน
ทุกทางเลยว่ะ
เอาตายควาย
เนี่ยควายกระจอกไงโดนเหมือนกูไงควาย
โง่
เฮ้ย
กระจอกโดนหลังยิงก็โดนหน้ายิงเหมือนกันแหละกระจอก
โง่โง่โง่ เออ
มันมันนวลกันเท่านั้นนะ หวัดดีเฮีย เว้ย
สภาพมึงยังแพ้กูทุกตัวอยู่เลยควาย กูโดนยิงหลังมึงยังแพ้เนี่ย
แพ้แม่
สภาพโดนยิงหัวหัวทุกหัวทุก
แพ้แม่มึงไง
มันมาแล้ว
เกม
แพ้แม่มึงไง
อุ้ยอุ้ยข้างหน้าก็มี ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ชิวจัด ทำไมเฮียต้องลุมเราด้วยอ่ะ มันลุมกันแบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะ โดนนะ
ทำไมครับ
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
สามผล
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
เว้ย
น้องตายแล้วเหรอ
เว้ยแตก
มึงไหวปะเนี่ยไอ้แพ้พวกมึงเนี่ย
เว้ย
กูไหวปะล่ะ
ไปหนึ่ง
โอ้ควายมาดิสัตว์
เว้ยเฮียขอโทษเฮียเฮียเฮียขอโทษเฮียเฮียอย่าลุมเฮียอย่าลุมเฮียเฮียเฮียขอโทษ
มาดิสองตัววิ่งมาชาร์จกู คิวจัด
เฮ้ยอย่าเปิดเสียงอย่าเปิดเสียงเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
เนี่ย
อย่าเปิดเสียงเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าลิขสิทธิ์มันแรง
ควายสองตัววิ่งมาชาร์จกูตายเองเหี้ยโง่ชิบหาย
ฮะ
โอ้โดนเลยคนดู
โคตรโง่
ตายไปดิเฮีย
ประมาณนี้แล้วกันคนดูไปครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเลวัดสุดด้วยนะครับกับ วอซี BREAKOUTZ ผมเลวัดสุดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย